แมทภีรนีย์เปลี่ยนลุคไว้ผมยาว สวยหวานขึ้นทันตาเลย เริ่มจะชินตากับลุคสาวผมสั้นของนางเอกสาวแมทภีรนีย์ไปแล้ว เพราะว่าดูเข้ากันมากแถมดูหน้าเด็กจริงๆค่ะ จนหลายคนยังต้องไปตัดผมตามแมทกันเป็นแถว เพราะว่าอยากน่ารักแบบแมท แต่ล่าสุดแมทภีรนีย์ก็เปลี่ยนลุคใหม่อีกแล้ว ขนาดเจ้าตัวยังแซวตัวเองว่าเปลี่ยนลุคเกย์กับแคปชั่นว่าเปลี่ยนลุคเก่งมากเปลี่ยนไวพอๆกับอารมณ์แฮชแท็กฉันทำอะไรลงไปอีกแล้วสำหรับลุคใหม่ของแมทภีรนีย์ที่มาในลุคของสาวผมยาวที่สวยหวานอีกแล้ว ขนาดเพื่อนอย่างมินชลิดายังเข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยหวานแล้ว หรือลุคนี้จะเป็นเปรี้ยวก็ได้ และคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เข้ามาชมกันใหญ่เลย เช่น สวยหน้าเด็กมาก น่ารักมากค่ะ ทรงผมลุคนี้จะเปรี้ยวก็ได้ จะหวานก็สวย สวย คิดถึงตอนพี่แมทผมยาวแล้ว so Korea มาก เด็กเลยแบบแรกนึกว่าน้องชาลอตมิสแกรนด์งับ สวยมากค่ะ พี่น้องแมทสวย ลุคไหนก็สวย เกินต้าน ผมยาวแล้วหวานเลย สวยจึ้งรักเยย ขอขอบคุณภาพแมทภีรนีย์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ